สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หัวข้อข่าววันนี้จะเป็นเรื่องผลกระทบจากธนาคารกลางนะคะ หลังจากที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องอนาคตของราคาบ้านนะคะ สินเชื่อต่างๆ บัตรเครดิต ต่อด้วยเรื่องของเศรษฐกิจทั่วไปนะคะ สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ ราคาน้ำมันเรื่องของอินเดียนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าอาจจะเกิดภาวะของการขาดแคลนข้าวสาลีเพิ่มเติมด้วยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยข่าวจาก เจ พี Morgan นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทอง หุ้น เงินดอลลาร์นะคะ จบสุดท้ายก็คือประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ วันพุธที่ สี่ พฤษภาคมเมื่อวานนี้นะคะ มีผลสรุปการประชุมของธนาคารกลางมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็อีกสองครั้งในการประชุมถัดไปค่ะ โดยทางเฟดนะคะจะเริ่มใช้แผนปรับลดงบดุล หรือว่าลดการถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลง ก็จะมีการปรับลดยอดขาดดุลมูลค่าเกือบ เก้า ล้านดอลลาร์นะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งจะมี สามหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะคะสำหรับพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนสำหรับตราสารหนี้ และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ หกหมื่น ล้านและ สามจุดห้า หมื่นล้านในช่วงเวลา สาม เดือนค่ะ ส่วนเรื่องของการคาดการณ์ว่าจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือไม่นะคะ ทางเฟดเขาบอกว่ายังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องนี้ แต่นักเศรษฐศาสตร์ก็คาดการณ์กันว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะ มีโอกาสที่เลขเนี่ยจะไปแตะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามข้อมูลของ Jacob Channel นะคะ แล้วก็ในคำแถลงการของ เจอโรม พาวเวล นะคะ สรุปคร่าวๆก็คือ เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้เนี่ยมีการใช้จ่ายในครัวเรือน และการลงทุนของธุรกิจยังคงแข็งแกร่ง ตัวเลขการจ้างงานนะคะ เพิ่มมากขึ้น ไม่มีความเสี่ยงมากในขณะที่สงครามรัสเซียบุกยูเครน รวมกับทางจีนนะคะ ล็อกดาวน์ แล้วก็มีการปิดโรงงานไป supply chain ก็หยุดชะงักไปหมดนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นผลและสร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่องให้กับเงินเฟ้อ และมีแนวโน้มส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ปัจจุบันสหรัฐเรานะคะ มีตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนมีนาคม ส่วนผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าของชาวอเมริกันนะคะ ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เอาเรื่องดีก่อนนะคะ เรื่องดีมีอยู่เรื่องเดียวค่ะ ใครมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จะได้ผลตอบแทนสูงขึ้น ส่วนด้านลบนะคะ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยหมายถึงต้นทุนการกู้ยืมมากขึ้น ดังนั้นนะคะ ดอกเบี้ยของคุณจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับหนี้ทุกๆ หนึ่งหมื่น เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าต่อให้คุณจะได้เงินจากการออมมากขึ้น แต่คุณยังมีหนี้เพิ่ม คุณก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเงินที่คุณออมค่ะ อย่างคนที่ถือบัตรเครดิตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาคาดว่าจะสูงไปถึง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ อันนี้ข้อมูลของนักวิเคราะห์จาก Credit Card ค่ะ แล้วก็มีสินเชื่อตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อการศึกษาก็ได้รับผลกระทบหมดนะคะ ส่วนในเรื่องของการจำนองนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นการจำนองระยะยาว สิบห้า ปีกับ สามสิบ ปี เจ้าของบ้านส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบทันทีค่ะ แต่ในอนาคตนะคะ มีนักวิเคราะห์เศรษฐกิจของ Lending Tree นะคะ เขาบอกว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะ อาจจะไปแตะที่เลขใกล้กับ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจุบันการจำนอง สามสิบ ปีอยู่ที่ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาทิตย์นี้ค่ะ สำหรับในอนาคตนะคะ ราคาบ้านจะลดลงไหม นักเศรษฐศาสตร์อาวุโส นาเดีย เอเวนโกรูนะคะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพยากรณ์ของ National Association of Realtors นะคะ หรือว่า เอ็น เอ อาร์ เขาคาดการณ์ว่าราคาบ้านจะพุ่งสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ ซึ่งโดยปกตินะคะ อัตราการจำนองที่สูงขึ้นเนี่ย ทำให้ราคาบ้านลดลง แต่เขามองไม่เห็นว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในสหรัฐค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นของสหรัฐนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าราคาบ้านจะลดลงเสมอ แต่มันหมายความว่าอัตราการเติบโตจะขึ้นเร็วมากน้อยแค่ไหนค่ะ หรือว่าราคาจะพุ่งขึ้นเร็วแค่ไหนนะคะ ตัวเลือกของคนซื้อบ้านเนี่ยจากข้อเสนอดีๆสัก ยี่สิบ หลัง ตอนนี้คุณอาจจะเหลือตัวเลือกไว้แค่ สิบสอง หลังทำนองนี้ค่ะ แล้วถ้าให้ย้อนกลับไปตอนเดือนธันวาคมนะคะ อัตราสินเชื่อการกู้บ้าน สามสิบ ปีสำหรับผู้ซื้อบ้านรายใหม่เนี่ย ตอนนั้นก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาหลังจากที่เฟดเขาประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปครั้งแรกตอนเดือนมีนาคมนะคะ ก็มาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ตามข้อมูลจากบริษัทสินเชื่อที่อยู่อาศัย เฟรดิกแม็ก นะคะ ส่วนตลาดราคาบ้านในสหรัฐช่วงปีที่ผ่านมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึงกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาบ้านเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านับตั้งแต่การระบาดของโควิด สอง ปีกว่าแล้วนะคะ ราคาบ้านในสหรัฐเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในบางเมืองอย่างเช่น ฟินิกซ์ ทัมปานะคะ ราคาเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งอันนี้นะคะเป็นข้อมูลล่าสุดจากดัชนีราคาบ้านแห่งชาติของ เอส แอนด์ พี CoreLogic Case-Shiller ของสหรัฐนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะทำให้คนที่มาขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยก็ลดลงตามมาค่ะ ข้อมูลจากสมาคมธนาคารสินเชื่อที่อยู่อาศัย การขอสินเชื่อ รีไฟแนนซ์ นะคะเขาบอกลดลงไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นะคะ แต่ถ้านับจากปีที่แล้วลดลงไปถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนพวกบริษัทวิจัยอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ เขาก็ออกมาคาดการณ์กันนะคะ โดยเขาบอกว่าสำหรับในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ก็คือทาง Zillow นะคะ เขาคาดการณ์ว่าราคาบ้านจะพุ่งขึ้น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ถึงมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ส่วน CoreLogic นะคะ คาดการณ์ว่าอาจจะมีการกระโดดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สมาคมธนาคารสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย เขาคาดการณ์ว่าราคาจะเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยสรุปนะคะ ปัญหาตอนนี้ของสหรัฐอเมริกาคนอยากได้บ้านกับคนขายบ้าน ก็คือคนขายบอกว่าขายได้น้อยลง คนสร้างบ้านก็มีปัญหานะคะ สร้างไม่เสร็จ เพราะของแพงต้นทุนแพง ส่วนคนอยากได้บ้าน อนาคตราคาจะลงไหม แนวโน้มมีความเป็นไปได้ที่จะสูงขึ้นมากกว่าลด ซึ่งตอนนี้ก็มีสถิติของกัลลอปนะคะว่าชาวอเมริกันเนี่ยอยากจะลงทุนซื้อบ้าน หรือว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ระยะยาวนะคะ มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นสถิติที่ต่ำมากนะคะ ส่วนการลงทุนในหุ้นน่ะมี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนในทองคำมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราไปต่อเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ น้ำมันมีการปรับพุ่งสูงขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู บอกว่าจะมีแผนยุติการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย โดยจะระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียอย่างสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งรวมถึงระงับการขนส่งน้ำมันทางทะเล และท่อส่งน้ำมัน น้ำมันดิบ และผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นค่ะ สำหรับมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียในครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสมาชิก อี ยู ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ ส่วนก๊าซธรรมชาตินะคะ คงไว้นะคะ ซึ่งก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเนี่ยขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ ดอลลาร์ ส่วนน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้ก็มีข่าวว่าทางอินเดียนะคะ มีการขอลดราคาน้ำมันกับรัสเซียอีกนะคะ ราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาดโลกค่ะ ถ้าหากว่ารัสเซียเขายอมนะคะ ก็คืออินเดียจะนำเข้าน้ำมัน สิบห้า ล้านบาร์เรลต่อเดือนนะคะ ราคาจะอยู่ราวๆ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ อันนี้คือคำนวณคร่าวๆนะคะ จากราคาตลาดโลก แล้วก็ตอนนี้เนี่ย อินเดียเขาก็มีการกักตุนน้ำมันราคาถูกไว้ตั้งแต่เมื่อ สี่ เดือนที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าซื้อกับรัสเซียไปแล้วเนี่ย สี่สิบ ล้านบาร์เรล ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณมากกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปีนะคะ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงตอนนี้มีข่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าอาจจะเกิดการขาดแคลนข้าวสาลีอีก เนื่องจากว่าอินเดียจะเริ่มจำกัดการส่งออกข้าวสาลีนะคะ ผลมาจากสภาวะแห้งแล้งนะคะ ส่งผลกระทบต่อการผลิตในประเทศของอินเดียค่ะ คืออินเดียเขาก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเรื่องของถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวโพดเนี่ย ตามข่าวเขาบอกว่ามีข่าวลือว่าทางจีนจะเสนอซื้อผลผลิตถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวโพดของสหรัฐเราค่ะ คราวนี้กลับมาที่เรื่องของน้ำมันต่อนะคะ นอกจากนี้ก็มีข่าวจาก เจ พี Morgan นะคะ เขาปรับลดแนวโน้มความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสาม ลงนะคะ ก็คือปรับลด หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน เนื่องจากว่าราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น โดยที่ทาง เจ พี Morgan เขาก็ยังบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆ แล้วก็ความต้องการน้ำมันทั่วโลกเนี่ยลดลง และการระบายน้ำมันจากคลังสำรองเนี่ยหักล้างกันแล้วการคาดการณ์ก็คาดว่ายุโรปอาจจะตกลงที่จะระงับการซื้อน้ำมันจากรัสเซียด้วยนะคะ รวมถึงยังตั้งข้อสังเกตอีกด้วยว่ารัสเซียสามารถเปลี่ยนเส้นทางการขายน้ำมัน ซึ่งอาจจะทำให้การคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยผิดพลาดไปค่ะ แล้วก็รัสเซียก็จำเป็นต้องลดราคาน้ำมันดิบของตนลงด้วยนะคะ เพื่อให้จีนเนี่ยซื้อได้เพิ่มขึ้น ในขณะที่ตลาดโลกเนี่ยยังคงมีปริมาณน้ำมันมากเพียงพอค่ะคราวนี้ไปต่อที่เรื่องของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนะคะ หรือว่า อี ไอ เอ เขาเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งก็สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาร์เรลค่ะ แล้วก็ราคาทองตอนนี้ก็พุ่งขึ้นนะคะ หนึ่งพัน เก้าร้อยหนึ่ง ต่อออนซ์นะคะ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงในรอบหนึ่งอาทิตย์ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่เจ็ด หน่วยนะคะ จาก หนึ่งร้อยสาม ค่ะ แล้วก็เงินบาทเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสิบ ต่อดอลลาร์นะคะ ส่วนหุ้นนะคะ ก็เมื่อวานนี้มีการปรับตัวขึ้นทั่วทั้งกระดานนะคะ ข่าวจาก investing dot com เนี่ย เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าดาวโจนส์เพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ มี สิบเอ็ด กลุ่มที่เป็นบวกหมด หลังจากชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขาย แล้วก็กลุ่มพลังงานเนี่ยพุ่งขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างหุ้นของ Exxon Mobil นะคะ เพิ่มขึ้น สามจุดเก้าแปด Chevron เนี่ยเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่สี่ เป็นต้นค่ะ แล้วก็ NASDAQ นะคะ เพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเทคโนโลยีนะคะ นำโดย Apple เพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้น Alphabet นะคะ เพิ่มขึ้น สี่จุดสอง Twitter ก็บอกว่าปิดบวกไป ศูนย์จุดสี่สาม เป็นต้นค่ะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยเขารอวันศุกร์นี้นะคะ ว่าจะมีตัวเลขการจ้างงานเดือนเมษาออกมาอีก ก็ออกมาจากกระทรวงแรงงานนะคะ แต่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานเดือนเมษาจะเพิ่มขึ้น สามแสนเก้าหมื่น ตำแหน่ง แล้วก็อัตราการว่างงานจะลดลงสู่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน Bitcoin นะคะ ก็ดีดขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับ สี่หมื่น นะคะ บอนด์ยิลด์ สิบ ปีหล่นลงมาที่ สองจุดเก้า ค่ะ ไปต่อที่ข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ตอนนี้นะคะได้เพิ่มรายชื่อบริษัทจีนกว่า แปดสิบ แห่งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่จดทะเบียนซื้อขายหุ้นในตลาดสหรัฐค่ะ ก็คือจะมีรายชื่อที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยถูกถอดออกจากตลาดหุ้นสหรัฐอย่างเช่น เจ ดี ดอท คอม Pinduoduo นะคะ Bilibili Sinovac Jinko Solar NetEase แล้วก็ Nio Incorporated ค่ะ ก็ถ้าอ่านชื่อก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดไป โดยสหรัฐเนี่ยจะให้เวลาบริษัทเหล่านี้ สาม ปีนะคะ ในการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านการตรวจสอบค่ะ ส่วนเรื่องของคนที่รวยที่สุดในโลกอย่างอีลอน มัสก์นะคะ หลังจากที่เขาซื้อ Twitter ไปเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ที่งาน Met Gala นิวยอร์ก เขาบอกว่าจะทำให้ Twitter เนี่ยเป็นสื่อโซเชียลมีเดียกระแสหลักของชาวอเมริกันค่ะ ส่วนแผนของ Twitter เห็นบอกว่าอาจจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ใช้บางคนนะคะ อย่างเช่นบัญชีที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ และหน่วยงานของรัฐบาลประเทศต่างๆค่ะ ซึ่งเขาก็จะพิจารณาเรื่องเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ เป็นจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น แต่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ย เขาบอกว่ายังฟรีเหมือนเดิมอยู่ค่ะ ส่วนข่าวที่บอกว่าจะมีการปรับลดพนักงานนะคะ มักก็บอกว่ายังไม่สรุป รอจนกว่าจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเต็มตัวก่อน พร้อมกับก่อนหน้านี้นะคะ มักเขาก็บอกว่าเขาจะมีการเปิดโอกาสให้มีการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลโดจคอยน์ค่ะ ก็คืออันนี้เสริมนิดนึงนะคะ คือมักเนี่ยเขาชอบเหรียญโดจคอยน์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีบิตคอยน์ที่เทสลาถือไว้แล้วค่ะ แต่ว่าในเรื่องของโดจคอยน์เนี่ยเห็นบอกว่ามันจะมาแก้ไขปัญหาของบอท Twitter หรือว่าสแปม โดยเขาเสนอว่าผู้ใช้ Twitter ทุกๆคนเนี่ยจำเป็นต้องใช้เหรียญโดจหนึ่งเหรียญ สำหรับโพสต์แบบไม่จำกัดบน Twitter แล้วก็ถ้าหากว่าผู้ใช้รายใดเนี่ยถูกยืนยันแล้วว่าเป็นบอทนะคะ ก็จะถูกยึดเหรียญของผู้ใช้รายนั้น แล้วก็นำไปให้กับผู้ที่รายงานแทนค่ะ แต่โดยสรุปเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ลบทวิตชุดนี้ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็เห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนโปรไฟล์ใน Twitter เป็นรูปลิงของ ApeCoin นะคะ เลยทำให้ราคาเหรียญเนี่ยพุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา สิบสี่ ดอลลาร์ต่อเหรียญ ตอนนี้ก็แตะไปที่ สิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยลงมา คือเหรียญนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วย F Foundation นะคะ ทำหน้าที่เป็น Governance Token หรือว่า Token เพื่อการบริหารของ F Ecosystem นะคะ ผ่านระบบ ApeCoin ดี เอ โอ ซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับชุมชนเว็บสามโดยเฉพาะค่ะ แล้วถ้าถามว่าเขาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปลิงทำไมอันนี้ไม่มีคำตอบนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับเหรียญที่เขาชอบอย่าง Dogecoin หรือว่า Bitcoin ที่ Tesla ถืออยู่ นอกเหนือจากนี้ก็เมื่อเร็วๆนี้เห็นบอกว่า มัสเนี่ยเขาถอยเครื่องบินมาใหม่นะคะ เป็นเครื่องบินของ Gulfstream จี หกห้าศูนย์ อี อาร์ ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลยอดฮิตของมหาเศรษฐีนะคะ คือปกติเนี่ยมัสเขาจะไม่ลงทุนในอสังหาหรือว่าเรือยอชต์แต่ว่าเรื่องของเครื่องบินเนี่ยเขาบอกเขายกเว้นไว้นะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการมีชั่วโมงการทำงานที่มากขึ้น ซึ่งถ้านับค่าใช้จ่ายที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเขาเสียไปกับการนั่งเครื่องบินต่อชั่วโมงอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบสอง เหรียญสหรัฐค่ะ แล้วก็ลำนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นประมาณ เจ็ดสิบ ล้านนะคะ ข้อมูลก็แตกต่างไปตามรูปแบบที่ลูกค้าเลือกค่ะ ก็มีข้อมูลแค่นี้ ส่วนใครอยากดูรายละเอียดนะคะ รุ่นเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครั้งนึงเดี๋ยวจะรีบแปะไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ก็สรุปจบไปกับข่าววันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ